ปวดจนเดินแทบไม่ได้แล้ว คือต่อให้เรารู้สึกว่าเราระวังตัวมากมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันไม่พอกับการที่ที่ที่จะใช้ชีวิตประจำวันให้สะดวกขึ้น ตอนที่เริ่มแรกเนี่ยเรายกของหนัก พ้นจากจุดเริ่มก่อตั้งมา เรากลับมานั่งบริหารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็มานั่งนั่งเก้าอี้นาน นั่งโต๊ะนั่งทำงานนาน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนโรคสะสมมา คิดว่าเหมือนปวดหลังปกติ แต่มันไม่ใช่ มันก็ปวดหนักขึ้นหนักขึ้น ตอนนั้นเราคิดว่าเราเราไหวจนมันมันถึงจุดพีคยิ่งทรมานถ้าเกิดเราไอหรือจามคือน้ำตาร่วงเลยแหละ มันเจ็บมาก มันเจ็บมาก ก่อนหน้านี้ที่เคยไปรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเรามีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาแล้ว ได้เห็นมาเบื้องต้น แต่ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ชัดเท่ากับมาทำที่ที่ที่นี่ทำให้เราแบบ ตัดสินใจทุกอย่างได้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 ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้น คือคุยกันปุ๊บพร้อมเลย มีรอแค่ระยะเวลาแล้วก็ผ่าเลย มันเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมา เพราะว่าเราสามารถที่จะลุกเดินได้ ลุกเดินได้เลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บหรือมันอะไร เหมือนว่าจากที่เราหลับไปตื่นหนึ่งแล้วกลับมาแล้วเราเดินได้ รถเข็นก็ไม่ต้องอะไรก็ไม่ต้อง คือมันมันมันยิ่งกว่าคำว่า perfect
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.